วัยฝันวันเยาว์ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่วงที่สามเป็นช่วงที่สนุกมากๆค่ะ นั่นก็คือช่วงห้องปฏิบัติการค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านค่ะ นั่นก็คือคุณป้า
คุณป้าเม็ดครับผมเป็นแฟนของลุงหมูที่ตอนกิ่งมะนาวเมื่อสักครู่นะฮะ
เออ เออคุณป้าชื่อแมทหรือเปล่าคะ
ป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อแมทค่ะ
แมท
แมท คุณป้าแมทค่ะ
แมทอ๋อนึกว่าเม็ดมา
คุณป้าแมทแมท
ขอโทษทีครับโทษทีครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราบ้างนะคะ พี่ต๊อกขา ตรงนี้คืออะไรคะคุณพี่
ครับเดี๋ยวผม
นี่คือ
อันนี้คืออุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการเพาะเห็ดคือขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยอุ้ย
ครับผม
ใช่
ถือว่าเป็นหัวใจของ
ในหัว
อ่า
ในหัวหนูมี
การเพาะเห็ดเลย
พี่ต๊อกในหัวหนูมีอ่ะ
อ่า อย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวออกมา
เอามา
ไม่ต้องสั่งซื้อ
หน่อยดิ โอ้นี่ไม่พอไม่พอ
เอา ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่ได
น้อย้ไปครับ
หัวเราะเย้อย
ครับ ขี้เลื่อยนี่เป็นอุปกรณ์หรือวัสดุสำคัญที่ใช้ในการเพาะเห็ด
ครับผม
ครับ
ค่ะ
พอมีขี้เลื่อยแล้ว เราก็ต้องมี
มันเป็นขี้ขี้เลื่อยไม้อะไรครับผม
อันนี้ไม้ยางพารา
ไม้
ไม่
ครับ
ยางพารานะฮะ
เอาละมัน
เพราะไม้ยางพารามัน
มีจุดดียังไงครับผม
จุดดีก็คือมันเป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วมันไม่มียาง แล้วแล้วก็เหมาะในการเพาะเห็ด
อืม ดีกว่าไม้อื่นๆ
ใช่ที่
ครับผม
ได้ได้มาได้ยังไงคะขี้เลื่อยเนี่ยคือเราต้องไปเลื่อยเอาจากไม้เหรอคือหนูไม่รู้
แล้วก็ อันนี้มาจากโรงงานเพราะอันนี้มาจากภาคใต้
มาจากโรงงาน
อ๋อ เรา
สั่ง
สั่งมา
คือสามารถซื้อมาได้
สั่งมาเป็นคันรถคันรถหนึ่ง
อ๋อ
เป็นตันเลยพี่โอ้โห
ก็เป็นตันครับตันตันหนึ่งก็พันกว่าบาท
อ๋อหนูก็นึกว่าคุณลุงซื้อไม้ยางพาราแล้วต้องมานั่งเลื่อยเองกับคุณป้า
อ๋อ
ไม่ต้องเขามีไม้แปรรูป
อย่าง อย่างนั้น
เขาไปซื้อมา
อย่างนั้นสิบปีคงไม่ได้ละไม่ได้ลง
นั่งเอาแต่เลื่อย
เรื่อยเรื่อยสิบปียังไม่ได้ลงมั้งครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคค่ะ
แล้วก็วัสดุต่อมาก็คือลำ
ลำ
อ่าลำแล้วก็ผสมกับอาหารเสริมก็มาผสม
ลำอาหารหมูเนาะ
ใช่ใช่
อ่าลำละเอียดนะฮะแล้วก็มาผสม
ค่ะ
อันนี้มาเสร็จแล้วก็มาทำการเขาเรียกอะไร ผสมคลุกให้เข้ากัน
ครับ
ค่ะอันนี้คือผสมมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าทำก้อนเห็ด
มีลำมีอะไรหมดแล้ว
อ่าอ่าอ่าอันนี้ผสมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้
ป้าแมท
ป้าแมทอ่าสาธิตให้จ๊ะ
ค่ะ จ้าจ๋ากับจ้าเอ๋
จ๊ะจ๋ากะจ๊ะเอ๋ดู อ่าว่า
ค่ะ
อ่า คนไหนอยากทำไหมครับ
นี่นี่อยากลอง
อย่าดูนะดูแล้วเดี๋ยวเราทำกัน
อ่า
สามแล้ว สี่อันนึงนะ ห้าเดี๋ยวพี่ช่วยนับ หก เจ็ด เยี่ยม
สี่นับไปยังสี่
นำแล้วค่ะ
อ๋อสี่ไม่ได้
อ่าก็คือ
เจ็ดเนาะเมื่อกี้
เมื่อเมื่อเขาเรียกอะไรบรรจุลงในถุงแล้วก็ต้องมาอัดอัดอ่า
มัน
เพื่อให้มันไม่แน่นแล้วก็หลวมเกินไป
ครับผม
ถ้าหลวมปัญหาก็คือทำให้น้ำเข้าก้อนเสียหายได้ง่าย ถ้าแน่นถ้าแน่นไปก็ทำให้เขาเรียกอะไร
ไม่ดี
ไอ้เชื้อเดินได้ช้า
ครับ
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้
เชื้อเห็ดจะเดินช้า
ใช่ ถ้าเรากระแทกแน่นเกินไปเนี่ย เชื้อเห็ดเนี่ยจะเดินได้ช้า แต่ถ้าหลวมเนี่ยเมื่อเราไปเปิด เปิด เปิดดอกมันเนี่ย
ค่ะ
น้ำก็จะเข้า จะเข้า จะเข้าแล้วทำให้ให้เสียหายได้ง่ายอ่าครับ
ครับผม
สรุปก็คือไม่ควรแน่นไปหลวมไป
อ่า ต้องพอดีพอดีอ่า
เอ๊ะ แล้วสีขาวๆนี่คืออะไรฮะ
แต่ความพอดีนี่แหละ
อันนี้คือเชื้อราครับ แต่เป็นอ่าแต่ว่าเชื้อรานี้
เชื้อรานะนี่
เชื้อเห็ดมันเป็นเชื้อราพันธุ์ดี
เชื้อราที่รับประทานได้
อ่า อ่า ที่รับประทานได้แต่
อ๋อหนูกำลังตกใจเลยว่าหนูกินทุกวันนี่กินเชื้อรา
แต่ถ้าเชื้อ ใช่ แต่ถ้า
โอ้นี่ลองเด็กจับดู
อ่า อ่าลองจับดู
นั่นยัง ไหนลองยกสิ
แน่นไหม
หนักไหม หนักไหม
หนึ่งสอง
ไหนได้ไหม
นั่นไหม
อ่า
หนักไหมอ่ะ
สวยงามเลย
หนักไหมเห็ดหนึ่งก้อนเนี่ยที่ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบขีด
ครับผม
ที่ที่ที่อ่าอ่าที่ที่ที่ว่ามาตรฐานก็คือ
ที่ผลิตผลผลิตได้นะ
อ่ะ
หนึ่งก้อน
อ่า
ได้แปดถึงสิบขีด
แปดถึงสิบขีด
ก็หนึ่งโลเลย
อ่าแปดถึงสิบขีดนะ
อุ๊ยตายแล้วแล้วช่วงเห็ดเมืองน่านนี่แพงมากเลยนะอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรคะ
เนี่ยแปดถึงสิบขีด อันนี้เขาเรียกนางฟ้าภูฐาน
เล็กๆเนี่ย
เห็ดนางฟ้าภูฐานนางฟ้าก็มีหลายประเภทเหรอคะ
อ่า นางฟ้าก็มีนางฟ้าภูฐานแล้วก็มีนางฟ้าชนิดนึงก็คือนางฟ้าสีขาวๆมันจะมีนางฟ้าดำกับนางฟ้าขาว
นางฟ้าธรรมดา
อ่าธรรมดา
กับภูฐานนะฮะ
อ่าใช่ แต่ว่า นางฟ้าภูฐานนี่คนจะรับนิยมรับประทานมากกว่ามันจะออกกรุบๆนิดหนึ่ง
อื
นะครับ
มโอเคค่ะ
เอาละ
อ้าว
เดี๋ยวต่อไปนี้ลองอัดเองไหม
อ่าจ้าจ๋าจะลองไหม
เด็กๆมาให้ลองอัดเองนะมา
อ่าลอง
หลังจากนี้แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราต้องทำไงกับเขาต่อครับผม
หลังจากนี้เราก็ต้องเอาไปนึ่ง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 ฆ่าเชื้อใช้เวลา
ไปนึ่ง
ค่ะ
ที่อุณหภูมิร้อยองศาประมาณสี่ชั่วโมง
ค่ะ
สี่ชั่วโมง
ใช่เพราะฆ่าเชื้อโรคมันนั้นถ้า
โอ้ ย อันนี้อันนี้
ถ้าต่ำกว่านี้เชื้อโรค
ตัวด้วงฮะตัวด้วง
อันนี้ด้วงเหรอคะไม่ใช่ไส้เดือนเหรอคะ
ด้วงนะด้วง
ด้วง
อ๋ออุ้ยอยากจับให้เด็กๆไปจับไส้เดือนแล้วว่าค่ะเราไปต่อกันตรงนู้นได้ไหมคะ
อ่า ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยได้เลยไปงั้นเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะไปไป
ไปเราย้ายไปนู่นเลยอ้าวได้จ้าจ๋าได้ก่อนเลย
ย้ายไป
ว้า
โอ้โห
ยพี่ยาวกว่าแน่เลยเนี่ยวัดดิโอ้โห
โอ้
โอ้พี่ยาวกว่า คุณผู้ชมค่ะ การเล่นไส้เดือนนี่ถือว่าเป็นความสุขของเด็กๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ฮะ
อืม
นี่ไงไส้เดือนแอฟริกาที่บอกตัวเล็กนิดเดียว
ใช่ไหมคะของไทยนี่ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าไส้เดือนพันธุ์แอฟริกาเนี่ยข้อดีก็คือมันขยายพันธุ์ได้ไว
อ๋
ครับผม
ได้ไวของไทยนี่จะขยายพันธุ์ได้ช้ากว่า
อ
เอ๊ะ
อ๋อ
แล้วทำไมถึง
เออยาวกว่าใช่ไหมี
ม ความคิดที่จะเลี้ยงไส้เดือนด้วยเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะ
เพราะว่าสวนเกษตรสุขสถิตเนี่ยจุดประสงค์จริงๆก็เพื่อทำให้เป็นการเกษตรครบวงจร
โอ้หมุนเวียนนะฮะ
อ
ใช่หมายถึงว่าของทุกอย่างเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้หมด
ื มเออยาวจริง
ครับ
พอเราเพาะเห็ดเสร็จเนี่ย
โชว์โชว์โชว์เร็วโชว์ทางบ้านเร็ว
เนี่ยเศษเห็ดที่เราตัดทิ้งเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เห็ดเสียนะคือโคนเห็ดที่เราตัดทิ้งเนี่ยเราก็
นะ
ค่ะ
สามารถเอามาให้ไส้เดือนอ่า
ที่ไม่ได้ใช้
อ๋อไส้เดือนบริโภคเป็นอาหารเหรอคะ
ไส้เดือนตามที่ผมทดลองให้
อืม
ค่ะ
อาหารมันเนี่ยมันชอบเห็ดกับผักกาดขาวมากที่สุด
อ่
โอ
ผักกาดขาวเราเนี่ยนะ
้
า
ที่ลองมาคือใส่ไป สามวันเนี่ยหมดแล้วสองสามวัน
ค่ะ
ครับ
ผักอื่นยังช้ากว่า
อื
ครับอันนี้อันเนี้ย
มแล้วทำให้เขาผลิตมูลได้เยอะ
ใช่พอ
กินเยอะก็มีมูลเยอะใช่ไหมฮะ
พอมันกินอ่าพอไส้เดือนเนี่ยมันสามารถ พอเป็นเป็นมูลออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาใส่ต้นไม้ ถ้าเป็นแบบเนี่ยต้นที่เป็นต้นไม้ชำอะไรเนี่ยมันก็จะเจริญดีเพราะว่า
ดีไหมครับ
ค่ะ
มัน เขาเรียกว่าไส้เดือนมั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 นผ่านกระบวนการย่อยมาแล้วมันย่อยมาให้เราแล้วอ่า
บำรุง ครับ อืม
เหมือนเหมือนในไอ้กระถางมะนาวของผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มีมันไส้เดือนอยู่นะ
ค่ะ
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติอันนั้นอันนั้นแบบว่า มันช่วยพรวนดิน
ในในตัวด้วย
ไปในตัวเลยเราไม่ต้องไปไอ้นั่นแล้วก็ตอนนี้รากออกดีมากเลยเพราะว่า
อ๋อ
แข็งแรง
ไส้เดือนอ่า
ดินมันร่วนพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ดินอ่าดินมันร่วนซุย
รายได้ดีไหมคะคุณลุงไส้เดือนเนี่ย
สำหรับการขายมูลมันนะครับผม
ไส้เดือน ไส้เดือนในมูลเนี่ยก็ประมาณห้าหกสิบบาทต่อหนึ่งโลแต่
ครับ
หนึ่งกิโล
ว่าของผมไม่ได้ขายขายตัวนะ
ค่ะ
ขายเฉพาะไอ้ขายตัวนี่ก็ต้องเอาไปทำพันธุ์
ค่ะ
ถ้าจะเอาไปตกปลาหรือว่า
อืม ถึงจะให้
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไปทำพันธุ์ถึงจะให้
ใช่ถ้าตกปลา
ตกปลาหรือไปหานก
ไปเลี้ยงอาหารนกอะไร
ค่ะ
ไม่ให้
ไม่ให้อย่างนี้ไม่ยังไม่ให้อ่า
โอ้ครับผม
อ๋อเพราะเพราะอะไรอะคะเหตุผลหนูไม่เข้าใจทำไมถึงไม่ให้อะ
อ่าครับ อยู่ใกล้วัดไงนี่ใกล้นี่ไง
อ๋อ
ไม่
ศูนย์ปฏิบัติธรรมร่มมะนาวสถาน
ก็ที่
อ๋อ
ที่บอกแล้วไงว่า
อ๋อ
คุณลุงสัจจะ มีใจบุญด้วย
ใช่
ใช่ใช่
นะฮะ
เราเราออกมาทำเพื่อเราไม่ต้องไปรบกวนใครเขา
เพราะว่าส่วนหนึ่ง อ๋อใช
อย่างปลาที่เห็นเลี้ยงไว้เยอะเนี่ยเราก็ไม่ได้จับ
่ ค่ะ
ครับ
เออก็จับเพื่อเขาให้กินหญ้ากินสาหร่ายในร่อง
อืม ค่ะ
ครับผม
สวน
อ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าอยู่กัน
ืม
เขาก็อยู่ของเขาอ่าแต่ว่าก็ช่วยเราในการกำจัดวัชพืชอะไรอ่าอย่างเงี้ย
อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกัน
อ่าอยู่ร่วมกัน
โอ้ยคุณลุงคุณลุง
อย่างมีความสุขนะฮะ
ใช่
ใจดีจริงอ่ะนอกจากเริ่มจากเศรษฐกิจพอเพียงแล้วใช้ชีวิตแบบพอเพียง
อ่า ครับ
พอมีไส้เดือนจะเอาไปตกปลาก็ยังไม่ให้
ไม่ได้
ไม่ให้นะครับ
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
้ย
ยกเว้นเอาไปทำพันธุ์
มีคนมาซื้อบ่อยบอกบอก
ค่ะ
มาขอไปตกปลาไม่ได้ไม่ได้
รายได้ รายได้ไม่ใช่ปัจจัยเนาะคุณลุงเนาะ
ต้องฟังเหตุผล
ครับ
โอ้
เพราะว่าการอยู่ธรรมชาติเนี่ยก็คือการไม่เบียดเบียนกันแล้วพวกเราเนี่ยก็เนี่ยก็อยู่ใกล้ศูนย์ปฏิบัติธรรมร่มมารามสถานเนี่ยเขาก็มีการปฏิบัติธรรมกันตลอด
ค่ะ ค่ะ โอ้โหวันนี้ประทับใจ
อ่า เห็นไหมอ่า
วันนี้ประทับ
มากๆเลยพี่ต๊อก
เห็นไหม
ใจมากๆครับคุณ
ค่ะ
เนี่ยได้ได้มาเนี่ยทั้งธรรมชาติทั้ง
ลุงครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมมีทั้ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าครบวงจรใน
ครับผม
ค่ะ
ในในสวนเกษตร
อ้า
โอเคค่
ครับ
วแหมวันนี้นะครับพวกเราทั้งสี่คนเนี่ย
ะ ครับผม
ได้รับความรู้จากคุณลุงเยอะแยะเลยทีเดียวครับผม
ครับ ครับยินดีมากครับ
ค่ะ
มีอะไรที่จะฝากให้กับคุณผู้ชมไหมครับผม
ครับ
เชิญเลยค่ะ
พอเอิญสวนเกษตรสุขสถิตย์ของเราเนี่ยนะ ต่อไปเราจะเปิดเป็นศูนย์ฝึกอบรม
อืม
ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้การเกษตรครบวงจร
ค่ะ
คืออาจจะเป็นเด็กๆอย่างนี้ก็ได้ฮะมาเป็นครอบครัวหรือ
อืม
อ่า
ว่า วัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรนี่ไม่จำกัดสามารถ
กลุ่มบริษัท
ค่ะ
อ่าบริษัทหรือว่าอ่าก็ติดต่อเข้ามาซึ่งเราต่อไปเรา
ได้หมดเลย
ซึ่งเราก็ทำสถานที่ไว้แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นศูนย์อ่าอบรม
รองรับ
ค่ะ
ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้อะไรต่างๆได้
ใครว่าปลูกเห็ดไม่รวย คุณหนูหนูรู้หรือเปล่าว่า การเพาะเห็ดในโรงเรือนนั้น มีรายได้ต่อปีเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาในการเพาะปลูก สองถึงสี่ เดือน ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเห็ด เพราะเห็ดสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาล และช่วงที่เห็ดออกดอกและมีผลกำไรดีที่สุดในช่วงพฤษภาคมถึงกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่เห็ดกำลังเจริญเติบโตเต็มที่เราสามารถสร้างรายได้เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับเพราะเห็ดหนึ่งก้อนหากเราขายไปเราจะได้กำไรเพิ่มตั้งสิบบาทเลยนะน้องๆครับ
นะคะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะในครั้งต่อไปนะคะเราจะพาเด็กๆไปที่ไหนทำกิจกรรมอะไรต้องรอติดตามชมค่ะทุกวันพุธเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ทางนิวทีวีแห่งนี้กับรายการวัยฝันวัน
วัยฝัน วันเยาว์
เยาว์ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความฝันได้เติบโตไปเป็นจริงขึ้นมา ในสักวันอยากทำตามฝันที่เราได้เห็น จะไม่หยุดฝันจะต่อจะสานท่องไปกับจินตนาการตามวัยฝันวันเยาว์ วัยฝันวันเยาว์ วัยฝันวันเยาว์